สวัสดีครับ อันนี้ผมไม่ได้ เล่นเองนะครับ พอดีผมเจอ ในเว็บของ ผู้เล่นจีนนะครับ แล้วก็คิดว่าที่มันโอเคก็เลยเอามาแชร์ให้ดูนะครับ ก็ credit ตามในรูปเลยนะครับ เป็นผู้เล่นจากจีนนะครับ วิธีเอาชนะทหารเชียงนะครับ เป็นยังไงลองมาดูกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเชียงนะครับ มีซุนซ่างเซียงนะครับ ตันซุนฮกนะครับ แล้วก็หวงเย่อิง SP กัมฮูหยิน SP โลซก Limited นะครับ สังเกตนะครับฮิวปั๊บ ออก skill ปลุกนะครับเสกไฟนรก ลองดูนะครับว่าเชียงเป็นยังไง น่าจะเรียบร้อยนะครับ ไม่ทันกระดิก ก็จบไปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ